นี้เราก็มาอยู่ที่นี่กันนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะพับผ้านะคะ
อย่างคนมาหาโทรศัพท์พ่อเกิด โอ้ได้ยินกันนะ
นี่นะคะ เราก็ช่วยกันช่วยกันเนาะ
พี่ต้อง พี่ต้องถอดนี้ออกแล้วต้องหาอะไรปูก่อนต้องมีพรมหรือ
นี่นะคะพับผ้ากันนะคะ FC
มีพรมหรือเอาเสือเหรอเสือไม่คือนะต้องพรมนะ
นี่นะคะมีลุงว่างมีแม่ด้านะคะน้องแมวดำนะคะ
พี่เดี๋ยวเอาของลงแล้วก็ขยับเคลียร์ให้เสมอกันแล้วก็เอาผ้าสีทองเนี่ย
มาช่วยกันช่วยกันเนาะ
เออม้วนไว้อยู่นี่
ที่จริงมันต้องมีเนาะมันต้องมี
ถ้าสีทองมีแค่พรมไหมเดี๋ยวจัดให้
เนี่ย เราจะมัดไว้นี่บ่
นี่นะคะโต๊ะตะปูไว้แล้ว
เออม้วนแล้วเอาไปไว้ข้างหลัง
เอาขึ้นมาพี่นะเอา
ถุงยางมัดไว้
เอาคือยุ่งในป่านนี้
เดี๋ยวเสียดายมัน
เออ
เสียดายมันต่อเด้
คือมีมันทอเดียว
เอามันต่อเด้มันมีต่อเดียวแล้ว เอาถุงยางมาเสื้อให้เอาถุงยางมาสรุปไว้แล้วตั้งไว้
หมุน
เคลียร์เลยได้ครับ
มัดไว้ก็ได้
จะเอากระบะปูนครับเสียงเราไปก็มาเคลียร์
เอาลูดมัดไว้ดอนนี่
ลุงพันเนี่ย ว่า ทางไปนอกก่อน
นะคะลุง
หาถุงยาง
ไม่ได้บ่ มัดกระตับกับอันนั้น เอาขึ้นถึงๆนะมันยังมีดำ เดี๋ยวพอลุงเฮ้ยเผย
อ๋อนี่
กำลังทำให้พระเนาะ
นั่นน่ะตัวมงเขา
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ FC
ฟังมาจากเจ๊ เรียกงานกันภาษามหาไทยคิดภาษาผ่านเนี่ย โอ้ย
จะมาทำงานเนี่ย
คนเขาจะเห็นงานจะพุ่นอ่ะ
ก็เดิน
อ๋อแท็กซี่
ก็เดินมาทำงานสวัสดีค่ะ
ตะปูตอกว่า
ไปช่วยทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้มีคนมาโวยวายข้างหน้า เราอย่าไปใส่ใจ
นี้ตะปูอยู่แดงๆเข็บอยู่กับไอ้ค้อนนี้
ไปข้าเจ้า ไปตอกผ่าน้ำข้าเจ้าบุญอ่ะไป
นี่ค่ะพี่ล้อมมานี่ได้แล้ว
พี่จะตอกไหม
ตอก
เอาขึ้นมาทางทั้งพี่ละครับ ผมผ่าเอาแค่ไอเอาคือเอาสูงก็พื้นจักหาเส้นเลยครับไม่ต้องเอาลากพื้นขนาดนั้นเอาสูงก็พื้นจักหาเส้นน่ะ
จ้าแม่แมว
ฮัลโหลครับ ครับ ครับเดี๋ยวทีมงานทนายมาเดี๋ยวผมโทรกลับครับ แต่ตอนนี้ทนายมาช่วงบ่ายครับ
เมื่อกี้ม้วนสีทองนี่นี่ไงนี่ไง พอเปล่า ผมว่าน่าจะพอไม่ต้องจับกีบก็ได้มั้งพี่จับเหรอ เอาเรียบเรียบก็สวยมั้ง ถ้าพี่จับกีบไม่พอถ้าพี่จับกีบไม่พอ เพราะว่าจับกีบมันต้องมีอีกครึ่งหนึ่งนู่นน่ะเพราะว่ามันครึ่งต่อครึ่งไง มันก็ได้อยู่ประมาณนี้ ยิงกันได้ ยิงแต่ได้
ไม่ได้มีผ้าผูกนะ
เฮ้ยนายหมวกแดง
ได้ไหมวะนะ โอเคครับผมสวยงาม แปะเลยครับ พี่ไปดึงเทปกาวซอยไม่ใช่นะไอ้เทปกระดาษเทปกระดาษปิดเลยพี่
ยายสวยวันนี้ยายสวยนะ เมียใครยายสวยนะ
มียายสวย ลุงเอิญไม่ยายสวย
ย่าชีด้วยพี่แอนด้วย
นี่ป้าป้าที่บ้านนี่ ทำไม่ให้นี่แหละ
วันนี้ไม่ให้รับงานลำหน้างานนะ วันนี้
เดี๋ยว
วันนี้เราคือเราเตรียมงานไม่ต้องพูดเดี๋ยวพอ วันนี้เราเตรียมงานให้เสร็จให้มันพร้อม
ไปเลยไปตัดนี่
เป็นหน้าตาของเรา
ปิดแล้ว
เราไปตัดเอาเลย เดี๋ยวลงโดนพี่เฟื่อง
พวกเราทำแล้วงานพวกเรามันไม่เดินสักทีไง
ดึงไปป้าดึงไป ป้าดึงไป
ล แล้วตอนเย็นค่อยรำเตรียมงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนช่วงนี้งดรำก่อนงานมันยังไม่เสร็จ เอาไว้นั่นแหละไม่ต้องตำมาทำงานก่อนใครอยากกินก็ตำกินเอง
เอาขึ้นหน่อยเลยไอ้
เนี่ยก็ตำลงทานไปก่อนตอนเย็นค่อยไป ทานกี่โมงทำไมไม่แล้วทำไมเจ้าไม่ไปแจ้งเขาไว้ก่อนเวลาไปจ่ายตลาดอย่างวันเนี้ยเจ้าไปรับของในเมื่อวานเจ้าควรจะไปจ่ายแล้วตลาดปลาร้าเป็นถังเลยของเราน่ะ
ตาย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 เจ็บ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 
ลุงไปทำเขาทำไมเนี่ย
คนมอง
ลุงไปทำ
อย่าเติมอย่าเติม
นี่ขนาด
จำนะแม่ไม่ให้ไปซื้อเครื่องส้มตำสวยเลย
เกลียด เกลียดเข้าออนเลยสุดเลยอ่ะ
นี่แค่เสียงนะเนี่ย
ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันก่อน
เออเฮ็ดซอยกันครับ
นะอะไรที่มันช่วยกันได้ช่วยกันก่อนรำนะก็ไม่ห้ามแต่ขอ
เอาแบบอันสั้นเอาอันสั้น
ไม่ต้องเดี๋ยวพอที่ฟังคนที่จะฟังเออพวกเราต้องมาทำงานหน้างานให้เสร็จก่อนตอนเย็นถ้าจะรำตอนเย็นก็ได้
ยุ่งเวทนี่นะ
เออมาไปถอดชุดไปถอดชุด
ไปถอดชุดไปถอดชุดเดี๋ยวนี้
ถอดชุดแล้วงานมันจะเป็นงานเจ้าไปเจ้าไปให้พี่ชายไปป่ะล่ะถ้าพี่ชายไม่ไปพี่ไปเลยเดี๋ยวไปซื้อไปเลยเอาไปไปด้วย
เอ้ยใช่ใช่พี่ไปด้วยแต่คนเดียวแหละดีแล้วเหตุการณ์ไม่ดี
เจ้าเลยเฮ็ดหลายๆกู
จ้าพี่ชิดมาคนนี้มีแต่คนดุๆเนาะ
ไม่ได้ทำบอก
โอ้ยอย่างก็เป็นคนแปลกเลยอะมีแต่คนเก่งกันเลย
อะไรเด้อบัตรเปิดให้เขาเจ้ากัน
ไปรีบไป
ไปเฝ้าไป
เปิดเสียงพี่ด้วยนะตัดอีก
แล้วเนี่ย
เอาตัวนี้ก็ได้
แม่ระวังตลกนะ
สีมันพวกคือกัน
สวัสดีครับผมสว
ต่อที่
พากันอยู่เขาเรียกทั้งนั้นก็เหลืองก็คืออยู่
เปลี่ยนแล้วเพื่อน
ถึงไม่ถึงไม่ลองดู
ถึงต่อถึง
วันนี้สั่งนางรำ
พ่อ
ครับผม
คนละสีก็ไม่เป็นไรนะคล้ายกันพี่เฟื่อง
เลยนะครับ
ตรงพี่เฟื่องคล้ายมากกว่าไหม ตรงพี่เฟื่องคล้ายมากกว่า
ช่างเธอทำมานานแล้วทำมาเยอะแล้ว
อันนี้มันสุดไป หมายถึงเอานี่ออกด้วยเลยเหรอ อ๋ออันนี้ไปต่อโน่นเลยเหรอ
เจ้าย้ายมันมาแล้ว
เออให้มันได้ มันเป็นแขก
โทษนะ
เออมัน
ไม่เอาอันเล็กต่อ
มันเหมือนกัน
ไม่ใช่อันเล็กเมื่อกี้มันสั้นไง
แต่มันคนละสีไงพี่เฟื่องเขาจะเอาสีที่มันคล้ายคลึงกัน
หัวม้วนก็เหลือเฟือใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอันนี้แหละสีมันเหมือนกันเพราะว่ามัน ข้างหน้ามันเหลืองอันนี้มันปลายมามันสีมันเดียวกันกับตัวนี้
มันเก็บเยอะไหม
กี่นาทีรถลงมานะครับให้เข้าด้านหลังห้องน้ำเลยพี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็ไปที่
เอ้ยเขามีวอกันเป็นแถวเลยนะพ่อนะอันนั้นนั่นแน่
เออ
ต้องมีลูกศร ทุกอย่างนั่นแหละเป็นช่างด้วย
ประมาณ เอาให้มันตึงๆมาเลย
นั่นแหละครับนั่งล่ำครับผม มาแล้วเร็วๆอย่าอาชีเจ้าอ่ะ
มันต่อกับผู้เดียวนึงสิเด้อมันก็
ที่โทรศัพท์
สิเลิศสะอันนั้นน่ะอาม่าอะไรไหมอัน
นี่โทรศัพท์เนี่ย
โอ้โทรศัพท์จ้า
ผมผู้ใดเฮีย
ไม่ที่ถามเพราะว่า
จับผมผู้ใด
เต็มจอเลย
ผมผู้ใดเฮีย
ผม
ผมเจ้าบ่จะกินกระด้า
แม่
โอ้ผมว่าได้โป้งบ่
แม่
แก้วก็บ่ทันออก
เกี่ยวให้ได้ปง
พูดแล้วให้เขาพูดเนื้อพอ พูดละลงไปพูดละ
ตอนนี้เขาอยากอะไรเนี่ยพี่บอก
คุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
จับได้ระดับแล้วบ่